หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังติดดอยกองทุนอยู่ หรือกำลังจดจดจ้องจ้องว่าจะลงทุนกองไหนดี อาจจะมีบางอย่างที่คุณกำลังเข้าใจผิด วันนี้เราจะมาเคลียร์กัน เวลาเราพูดถึงเรื่องกองทุนรวม มันจะมีอยู่หลายเรื่องเลยนะที่คนยังเข้าใจผิดกันอยู่ วันนี้ KWEALTH เราเลยรวบรวมมาทั้งหมด เจ็ด เรื่องที่คนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับกองทุนรวมค่ะ แต่จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เรื่องที่หนึ่ง เลือกกองที่มี nav ต่ำเพราะคิดว่าราคาถูก อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่ราคากองหรือว่า nav นั้นมีราคาต่ำไม่ได้แปลว่ากองนั้นมีราคาถูกนะคะ ต้องไปดูว่ากองนั้นๆเนี่ยเขามีนโยบายการลงทุนเป็นอย่างไร มีนโยบายการจ่ายเงินปันผลหรือเปล่า เพราะถ้ากองทุนที่มีนโยบายการจ่ายเงินปันผล มันก็เป็นไปได้ว่าหลังจากที่เขามีการจ่ายปันผลออกมาแล้ว ราคาหรือ nav ของกองนั้นจะปรับตัวลดลงมา เพราะฉะนั้นเคลียร์กันก่อนนะคะว่า nav ถูกไม่ได้แปลว่าราคาถูกค่ะ การลงทุนในกองทุนให้ผลตอบแทนน้อยกว่าหุ้น อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่จริงอีกเหมือนกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องไปดูก่อนว่ากองนั้นๆเนี่ยเขามีนโยบายลงทุนในอะไร ถ้าเป็นกองทุนที่ลงทุนในพวกตราสารหนี้หรือตลาดเงิน อันนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ผลตอบแทนจะน้อยกว่าหุ้นอยู่แล้ว เพราะเขาลงในสินทรัพย์ที่มันไม่เหมือนกัน เหมือนจับนักมวยชกกันคนละสังเวียน แต่ถ้าเราอยากรู้ว่ากองทุนรวมหุ้นนั้นมีผลตอบแทนมากกว่าหรือน้อยกว่าหุ้น เราก็ต้องไปดูว่าเอากองทุนรวมหุ้นมาชนกับหุ้นซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีบางกองที่มีผลตอบแทนสูงกว่าการลงทุนในหุ้นรายตัวค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องไปดูก็คือไปดูว่ากองทุนรวมนั้นค่ะที่ผ่านมามีผลตอบแทนเป็นอย่างไร เพื่อที่จะตอบได้ว่าผู้จัดการกองทุนนั้นๆมีความสามารถในการบริหารการจัดการเป็นอย่างไรค่ะ ข้อที่สาม กองทุนรวมมีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายทุกกอง อันนี้ต้องบอกว่าก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะคะ แล้วมันมีกองไหนบ้างที่เขาไม่มีค่าธรรมเนียมต้องบอกว่ากองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้หรือตลาดเงิน กลุ่มนี้จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อขายค่ะ แต่ถ้าเราไปลงทุนในกองทุนรวมที่เป็นกองทุนผสมหรือกองทุนหุ้นก็ตาม กลุ่มนี้เนี่ยพอเราไปดูแล้วเขาจะมีการคิดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายเล็กน้อยค่ะ ข้อที่สี่ กองทุนรวมที่มีการจ่ายเงินปันผลดีกว่ากองที่ไม่ได้จ่ายเงินปันผล ข้อนี้ต้องบอกว่าตอบไม่ได้ค่ะเพราะต้องไปดูว่าความต้องการของเราแต่ละคนนั้นต้องการอะไร ถ้าคุณเป็นคนที่บอกว่าขอผลตอบแทนกลับมาระหว่างทาง แบบนี้กองทุนรวมที่มีนโยบายจ่ายปันผลก็จะตอบโจทย์มากกว่า โน้ตไว้นิดเดียวนะคะว่ากองที่มีการจ่ายเงินปันผลนั้นจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ปล่อยเงินทำงานไปโตไป ดังนั้นกองทุนรวมที่ไม่มีนโยบายจ่ายปันผล แต่เลือกนำเงินไปลงทุนต่อให้เราอาจจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ มาถึงข้อที่ห้าค่ะ กองทุนรวมต้องลงทุนยาวๆเสมอ อันนี้ต้องบอกว่าก็ไม่จริงอีกนะคะ เพราะแต่ละกองทุนก็จะมีนโยบายในการลงทุนที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรามีระยะเวลาการลงทุนที่ไม่ได้ยาวมาก ต้องการผลตอบแทนแน่นอน แบบนี้เราอาจจะเลือกกองทุนที่เขามีระยะเวลาการลงทุนสั้นๆ ตอบโจทย์กับเราได้ แต่ถ้าเราสามารถทิ้งเงินไว้ยาวหน่อย กองทุนที่มีระยะเวลาการลงทุนนานๆ อย่างเช่นกองทุนหุ้นก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ค่ะ ข้อที่หกค่ะ การลงทุนในกองทุนรวมไม่สามารถคาดการณ์ผลตอบแทนได้เลย อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะมีกองทุนรวมบางประเภทที่เราพอที่จะคาดการณ์ผลตอบแทนล่วงหน้าได้ ยกตัวอย่างเช่น กองทุนรวมประเภท Term Fund ที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอน และมักจะมีการคาดการณ์ผลตอบแทนให้ เพียงแต่กองทุนประเภทนี้มีระยะเวลาการลงทุนที่ไม่ได้ยาวมาก เช่น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี และตามมาด้วยผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงมากเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ การลงทุนในกองทุนรวมเข้าใจยาก ลงทุนยาก ก็เลยไม่ลงทุนฝากเงินอย่างเดียว อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดอีกเช่นกันนะคะ ความยากๆทั้งหลายเหล่านั้น มีผู้จัดการกองทุนรวมที่เขาเป็นคนจัดการให้เรียบร้อยแล้วว่าจะลงทุนในอะไร มีนโยบายการลงทุนอย่างไร เลือกลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหน สิ่งที่ยากของเรามีอย่างเดียวค่ะ เลือกกองทุนรวมให้เหมาะสมกับระยะเวลาที่เราจะลงทุน แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ยกตัวอย่างเช่น การลงทุนผ่านกองทุนผสมอย่าง Wealth Plus ที่ผู้จัดการกองทุนเขามีการจัดพอร์ตการลงทุนมาให้แล้ว มีการปรับสัดส่วนให้ทุกๆ สาม เดือน และมีระบบในการคอยควบคุมความเสี่ยงให้ด้วย มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด ห้ากองทุนด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ Wealth Plus Lite ที่มีระดับความเสี่ยงน้อยที่สุด ไล่ไปจนถึง Wealth Plus Ultimate ที่มีระดับความเสี่ยงสูงที่สุดค่ะ วันนี้หลายคนก็น่าจะได้เคลียร์ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องกองทุนรวมกันไปแล้วนะคะ และแน่นอนว่าน่าจะช่วยสร้างความมั่นใจในการลงทุนผ่านกองทุนรวมให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ KWealth Channel ด้วยค่ะ